กลัว พาเพลินไม่กลัว รู้ดิ ป้าต้องขำแบบโอ้แน่เลยพาเพลิน พาเพลิน เป็นอะไรจริงจัง โอ๊ยไม่เอา เอาไปเอาไปแม่จะลงแล้วแม่ปิดคอมแล้วแม่ปิดคอมแล้วไปไปไปโอเคไม่หัวเราะไม่หัวเราะไปไปไปหาป้าก่อนไปแม่ปิดคอมแล้วไปปิดคอมแล้วปิดร้าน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 แล้วอ่ะลงไปรอตรงนู้นนะลงไปรองั้นโอเคโอเคโอเค โอเคโอเคนะโอเคนะ เออเห็นไหมเล่นได้สองอย่างความสามารถพิเศษเล่นพร้อมๆกันถ้ามันคาบไปทั้งสองอย่างมันคงคาบไปละ โยนนะแม่โยนนะ ไม่ดึงอ่ะไม่ดึงนะโยนนะขอโทษนะขอแม่ขอนะ นะนะ นะนะนะหนึ่งสอง เออมา มาพาเพลินเชิญหรรษามา อ่ะ อ่ะ มีความสุขมากนี่ขนาดแบบขึ้นมาจากข้างล่างก็แบบเบิร์นมาแล้วนะวันเนี้ย ว่าไงโยนให้ไหม โยนให้เปล่าเป็ดอะ แม่โยนที่เป็ดให้ไหม เอาเปล่าแม่โยนที่เป็ดให้เปล่า ว่าไง โยนให้ไหม อ่ะเอามา อืมมาหนึ่งสอง อ่ะเล่นไป
ฟันสวย โอ๊ะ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 
ให้พาให้ให้ปาไปเนาะอาบน้ำไปลูกปะ
อาบน้ำก่อนนะ
ไปให้ปาไปอาบน้ำ
มาไปอาบน้ำก่อนนะ
อืม ไป
อืมไม่เอามือแล้วอยาก พาเพลินแอะง่วงเพลินเหรอ เนี่ย พาเพลิน
พอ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  ดูสิเนี่ย
พอพอพอ
ฮะ
เพลินพาเพลินอยากเตะขึ้นทุกวันเลยนะฮะ พาเพลิน เออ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  ไปเลยไปเลยขึ้นบนเลยขึ้นบนขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย
ไปเลย คัด
แล้ว เอ๊ะ พาเพลิน
ตบนะตบตบตบอืมอืมอืม อืม
ไป
แล้วขึ้นไปนอนบนหัวแม่แม่นอนตรงไหน
ก็อาบน้ำเงี้ยว
ฮะ
นอนได้ใช่ไหม
พาเพื่อนอาบน้ำแล้วนอนได้ ไม่สนใจแม่เลยพาเพื่อน พาเพื่อน
โอ้ยหยอดหัว
เปล่าค่ะพาเพื่อน
ไปเปลี่ยน
พาเพื่อน
ดูน้ำไปไปเมื่อบนไหม
เมื่ออุบลบ่ เมื่ออุบลบ่ เมื่ออุบลเอ๊ะกลับอุบลบ่พาเพื่อน
นะไป
<laughs> ไม่สนใจเว้ย
กลับบ้านบ่
เว้ย กลับบ่กลับอุบลบ่ ไปบ่อุบลน่ะ กลับบ่ส่งขึ้นเครื่องกลับอุบลโลด
ไป ไปไป ไปส่งไป
แม่แรกเอาตัวเล็กเอาน้องตัวเล็กมาเอาเฟิร์นไปคืนยายเฟิร์นแม่เอาตัวใหม่มา น้องตัวเล็กๆมาออกใหม่เต็มเลย ดีป่ะเอาเฟิร์นไปคืนยายเฟิร์นนะ
เอาไป turn ดีกว่าเอาไป turn ดีกว่า
เอาไป turn ยายเฟิร์นนะแล้วแม่เอาตัวใหม่มานะกลับไปหายายเฟิร์นนะ
เพิ่มตังค์ให้เยเฟิร์นด้วย
นะกลับไปหายายเฟิร์นนะ